เบิ่งตาเมฆพี่น้อง มักแท้แมงขนูนน่ะ ฮะ ยุบกินขั่วแมงขนูน เออ อาบน้ำทาแป้งได้อะ <laughs> นางคิงอาบน้ำให้เพิ่น ว่ายุบกิน ยุบกินเอ้ย บัดเอื้อยเพิ่นบ่กินแมงขนูนนะ น้องเพิ่นนั่งยุบกินเฉยเบิ่งพุ้น ทาแป้งก็หุกแป้งก็บ่ทั่ว อาบน้ำเย็นสบาย กินข้าวก็อิ่มแล้ว ป้อนไข่เจียว มันๆ เด้ แมงขนูนแม่ไข่ เพิ่นละกินเอากินเอา แมงขนูนแม่ไข่ กิน อยากก็กิน นางลุงบ่กินได้พี่น้อง เอื้อยนะบ่กินเลย เอื้อยนะ กินได้ ยำกินได้ บ่ได้คาคอได้เพิ่นกินนะ ยำกินได้เลย โตไม่ได้แข็งนะ โตมันอ่อน นังกว่ากินนะ เก่งค่ะ กิน จะกินน้ำบ่บาดนี้ เดี๋ยวแม่เอาให้มา กินน้ำฮะ มักแมงขนูนพี่น้องเอ้ย ยังบ่ยาอยู่ กินแล้วก็กินน้ำ กินแล้วก็กินน้ำ เก่งแท้ ตาเมฆคนหล่อ เก่งแท้ ดีใจ กิน โพน โพน <laughs> ดีใจ ดีใจหยังเด้เนาะ บ่ ดีใจหยังตาเมฆ บ่ แซ่บบ่แมงขนูนเจ้า มันมันเด้แมงขนูนแม่ไข่ กิน ง่ายก็กินเลย อิ่มแล้วเพิ่นยังกินอยู่เพิ่นนะ ดีใจ โอ้ย คักแท้เนาะ กิน กิน เพิ่นแนมกินน่ะ กินได้ก็กินนะ เอื้อยนะ โง่ๆ แล้วบ่กินอีหยังได้เอื้อยนะ ทอดไข่เจียวกินข้าวเอื้อยนะ ทอดไข่เจียว กินไข่เจียวเพิ่น ทอดเนื้อนี่ก็บ่กินนี่ นางลุงเพิ่นกินน้อยนึง ทอดเนื้อนี่ก็ได้ เพิ่นไปทอดไข่เจียวกินเองเพิ่น เบิ่งตาแม่กินแมงขนูนเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานพะเนี่ยสมาเก่งแท้ กินได้เมิดแมงไม้แมงตอก ช่างมาเก่งแท้ชาวคนหล่อนะ หืม คือมาเก่งแท้ อีแม่ก็ยุบกินทางหลังไปแล้ว มันสิยาคือบุยาบ่สิยาบ่คือยังแซ่บอยู่ กินอยู่ ยำไข่มันแซ่บ จะได้มันตัวใหญ่ก็อย่าอื้นลูกไข่อ๋อ จะได้มันตัวน้อยก็อื้น ต้องผักกัดหัวโตไป มาเจ็บแขวบ่กัดหัวโต ขึ้นไปยังผักกัดหัวโต เบิ่งเอาเด้อร้านผู้ใดกินแมงขนูน คนเก่ง เก่งแท้เก่งว่าไปไสอย่าไปเด้อลูก อย่าไปเด้อ มานั่งกินดีๆ คันสิกินน่ะ มานั่งลง นั่งลง นั่งอยู่นี่ นั่งลงตัง นั่งลง นั่งลงกินดีๆ ลูก บักอ้ายนั่งกินดีๆ ลูก อย่าดื้อ ดื้อบ่ได้ คนงามก็ต้องใจงาม บ่แม่นสิใจขี้ร้าย คนงามใจขี้ร้ายบ่ได้เด้อ คนงามน่ะใจงามแล้วมันก็งามไปเบิด มันเว้านะ บ่แม่นสิงามแต่รูป จูบบ่หอมบ่เอาเด้อ เกลี้ยงแต่นอก ทางในเป็นหมากเดื่อ เพิ่นว่าบ่เอา นั่นน่ะนะ งามให้งามหมดทางร่างทางกายทางใจ แม่นบ่ตาเมฆน้อย แม่เว้านะ หยุดกิน หยุดกิน นั่งลง นั่งลงดีๆ นั่งลง เออ นั่งลงกินดีๆ นั่งเจ็บๆ อย่านั่งยองๆ เออ เออ อ้าว นี่แม่เอาไปใกล้ๆ นี่ อ้าว กิน ไปใส่บัดนี้ เออ นั่งกินแบบนั้นแหละ จะเห็นบ่ออโต้กินข้าว <laughs> กินข้าว ข้าวติดหน้าติดตา อึกกระตึก กะยามันเนาะพี่น้อง มันติดตักกินเองมันเนี่ย ภาษาเด็กน้อยเฮาเบิ่งมันก็เป็นหน้าฮัก เด็กน้อยกินเนี่ยนะ อย่าเฮ็ดอย่างนั้น อย่าเอาตีนสึกขึ้นเทิง กิน กินแมงขนูนให้ป้าลุงเบิ่ง มาเด้อ มากินแมงขนูนนำเมฆน้อยเด้อ ป้าลุงเอ้ย แซ่บเด้อ มากินนำข่อยเด้อ ซื้อ 50,000 หลายหลาย 50,000 90 บาท เป็นเงินไทย 90 บาท นอนเว้นมานี่สินอนดึกอีกแล้วเนาะ อยู่ยังนอนจนดึกเมื่อคืนนี่ว่าจนบ่นอนบ่ลุง ดิ้นผู้เดียวนะ นะ
เพราะว่าตื่นมากลางดึกยังเห็นเพิ่นนั่งยิ้มอยู่ผู้เดียวอยู่
จะตื่นมาดึกนะ เห็นพนังยิ้มลิ้นอยู่ผู้เดียวเพิ่นอยู่ เออ ตั้งบ่นอนเนาะ
ตื่นมาตอน5 โมงก็ยังเห็นเพิ่นนั่งเล่นอยู่ผู้เดียว
อ้าว มันเป็นอิหยังจะบ่นอนเมื่อคืนสอดแจ้งบ่เมื่อคืนนี่นะบ่นอนเลยได้ว่าซั่นเมื่อคืนสอดแจ้งจนนั้น ทิ้งลงอันลูกหนึ่งเข่ามื้อเช้านี่ฮะ มามามา มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งพี่ มานั่งพี่ มานั่งพี่ บ่นั่งนะท่านบ่ได้ นี่นั่งแล้วนี่อ้าวกินนี่ <laughs> แล้วแม่ได้กินน้ำก็เก่งเก่งเลย เพราะลึกใช้กินน้ำเพราะไผเพราะมัน มันฮ้อน มันพี่น้องมันมอนกินเนี่ยกินยาบ่เท่าเลยเผื่อ แซ่บ ไข่เต็มท้อง ไข่เต็มท้อง อิ่มแล้วบ้างเนาะก็อิ่มแล้วจัก เดี๋ยวไปนั่งเปื้อนเด้ออาบน้ำเลยเด้อ มาเด้อมาเด้อ
นั่น
หายังเข้าปากฮะ ตีมือเลย ตีมือมัน
นะ
มานี่สิตีมานี่
นั่น
มานี่เด้อ
นั่น
มาหาจับเถอะนี่ฮะ
แล่นเร็ว
บ้า
แล่นเร็วไปตามเตียง
ขึ้นมา ขึ้นมาไว้ ดื้อฮะ ขึ้นมานั่งนี่มั้ยนั่งนี่ไหม แล่นแล่นแล้วล้มเจ็บเตะหันเตะนี่ คนกินก็แซ่บ ตำป่น มกคาอ่อนมกคาอ่อนมกหอมหัวแดงมกกระเทียม ตำ แบบป่นแห้งนะ ลวกผักกินกับแซ่บ ใส่น้ำพดจุจิ ป่นใส่น้ำจุจิ แซ่บแล้ว ก็ไปขุดในใส่เนี่ย ขุดจะโคกหรือวะ โคกนางนอนหรือเปล่า เขาไปหาขุดอยู่โคกนางนอนเถอะนะ โคกนางนอนผมไปไกลๆเนี่ย มันมีคลื่นตะกี้ตะก่อน ห้วยอันนี้นะ ห้วยผีเช็ดนะ ห้วยนางนอน ไปหาอยู่หากินไปด่าไปปล่อยบ่ได้เด้ ไปสมิธสมอยอยู่ ไปใส่ละมาเด้อมาเด้อหมดกัดได้นะ คือหมักแต่กับกกอันมากูดอันหันบะ มาแม่ น้ำมันปักนะบ้งก็เล่นได้นั่นนะ บ้งก็เล่นกับบ่ย่านไปจับดินบ้งก็เล่นพี่น้องเอ้ยในกกอันมันกินใบมะกรูดนะ ไปสั่งบ่ย่านเฮาบ้ง บ้งก็เล่นตัวสำนีก้อยนะ ไปจับลิ้น เก่งแท้ๆ มันห้องอาหารในกองมันสังกะสีเพื่อนชาวสีน่ะ แม่นบ่ พังเบิ่งหันลุง น่ะมันเศร้าห้องน่ะ พังกบเบิ่งดูมันห้องวางเลยค่ะ มีเสียมไปเขี่ยเบิ่งหูมันเบิ่งให้แม่ด้วยค่ะ
ใช้เสียง
เสียมก็จักไปใส่เสียมบ่ไปใส่มดเสียมนะ เว้นเสียมจักดวงเลยเดี๋ยวนี้ จะหายไปใส่มด
ทำไมถึงเสียงมัน
มันเงียบแล้ว เบิ่งให้แม่ด้วยนี่ บัดมันห้องเลยจังพังเบิ่งว่ามันห้องวางใด นี่แหละในแจหัวนี่ เห็นหูมันเอาเสียมไปขุดนะตื้นๆบ่เลิกดอก เบิ่งกล้องให้แม่ด้วย
10
<laughs> โอเคพี่น้อง พาแต่แม่กินแมงขนุน <laughs>